อะไรยังไงเอ่ยเบสท์ คำสิงห์ลั่นอกหักอีกแล้ว ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งสวยรวยเก่งครบเครื่องสำหรับนางเอกยูทูบเบอร์สาวชื่อดังเบสท์ คำสิงห์ที่ในช่วงนี้ฮอตและปังไม่ไหวแล้วค่ะ มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แถมในช่วงนี้สาวเบสก็กำลังอยู่ในสถานะโสดด้วยหัวใจทำให้เจ้าตัวนั้นถูกจับตามองในเรื่องความรักครั้งใหม่กันอย่างหนักค่ะ เพราะไม่ว่าก่อนหน้านี้เธอจะได้ใกล้ชิดกับหนุ่มคนไหนก็ไม่วายเดินจับจิ้นและเชียร์ให้คบกัน ล่าสุดใน IG ส่วนตัวของสาวเบส เธอนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพไปอยู่คอนเสิร์ต พร้อมกับแคปชั่นว่าเรื่องดูคอนเสิร์ตไว้ใจเบส คำสิงห์ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่ชื่อว่าโอ๊ตพัฒดลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวเอาว่า ไปฟังละแต่ละวงร้องเพลง ไปฟังเบส คำสิงห์ร้องเพลง ตำนาน เบส คำสิงห์ร้องเพลงดังกว่าเครื่องเสียง จากนั้นสาวเบสก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับผู้จัดการอีกว่า ไม่ค่ะ และทุกวงขยันร้องเพลงแต่อกหัก จนเรานั้นต้องอกหักตามเพลงว้ายตายแล้ว